เป็นความภาคภูมิใจกับชาวไทยในตอนนี้นะคะ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชนะทีมชาติจีน เย้ คงจะต้องเรียกว่าข่าวนี้เป็นข่าวที่ทำให้โลกตะลึง Shock the world Shocked the world 震惊世界震惊世界震惊世界วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย Thailand Women's National Volleyball Team Thailand Women's National Volleyball Team 泰国国家女子排球队泰国国家女子排球队泰国国家女子排球队เรามาแยกเป็นคำๆดูกันนะคะ ประเทศไทย Thailand Thailand 泰国泰国泰国ผู้หญิง woman women woman women woman คือผู้หญิงหนึ่งคน women คือมากกว่าหนึ่งคนนะคะ 女子女子女子 Volleyball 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 排球排球排球ทีมชาติ national team national team 国家队国家队国家队ชาติจีนพ่ายแพ้ให้กับชาติไทย China loses to Thailand China loses to Thailand 中国输给泰国中国输给泰国中国输给泰国ดูความหมายของคำศัพท์ตามสีที่ทำไว้เลยนะคะ ชัยชนะ victory victory 胜利胜利胜利ทุกคนกำลังมองว่าทีมชาติไทยเป็นทีมที่แข็งแกร่งนะคะ strong team strong team 强队强队强队ตอนนี้ชาวจีนก็ได้บอกทีมชาติจีนว่าสู้ๆ Come on Come on 加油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 คำนี้แปลตรงๆคือเติมน้ำมันนะคะ ซึ่งใช้ในความหมายว่าเติมน้ำมันก็ได้นะคะ แต่ในภาษาจีนเนี่ยเขามักจะใช้คำนี้เวลาที่ต้องการที่จะเชียร์ให้ใครสู้ๆขึ้นมานะคะ จัดอันดับโลก World Ranking World Ranking 世界排名世界排名世界排名หลังจากที่ชนะทีมชาติจีนไปเมื่อสองวันก่อน วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ก็ได้ติดอันดับโลกเป็นอันดับที่ สิบสี่ นะคะ ขึ้นมาจากอันดับที่ สิบห้า อันดับที่ สิบสี่ fourteen fourteen จะออกเสียงอยู่ข้างหลังนะคะ ในการเรียกการบอกจัดอันดับ ส่วนถ้าเป็นคำอันดับที่ลงด้วย หนึ่ง หรือ สอง หรือ สาม เนี่ย จะเป็นเสียงลงท้ายที่ไม่เหมือนกันนะคะ第十四第十四第十四การบอกตัวเลข สิบ กับ สี่ ในภาษาจีน เสียงสอเสือจะแตกต่างกันนะคะ จะต้องระวังค่ะ十四第十四ยังมีอีกหลายเกมที่ทีมชาติไทยยังจะต้องเข้าไปต่อสู้นะคะ เพราะฉะนั้นชาวไทยทุกคนเราต้องให้กำลังใจและสนับสนุนค่ะ support support 支持支持支持สู้ๆนะคะทีมชาติไทย อย่าลืมช่วยกันกด subscribe เข้าไปใน Facebook Page เรียนอังกฤษเรียนจีนกับลินลิน ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆเลยนะคะ พบกันใหม่เร็วๆนี้ค่ะ See you soon 再见 Bye bye.